สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนวิชาวิทยาการคำนวณ วันนี้คุณครูก็มีเรื่องใหม่ที่จะมาแนะนำให้นักเรียนได้รู้จักกัน วันนี้เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับ kidbright ไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า kidbright คืออะไร kidbright เป็นบอร์ดสมองกลฝังตัว หรือ Embedded Board สามารถใช้เป็นระบบควบคุมขนาดจิ๋ว ประกอบด้วยไมโครคอนโทรลเลอร์ จอแสดงผล และเซ็นเซอร์อย่างง่าย สมองกลฝังตัวคืออะไร สมองกลฝังตัวก็คือ คอมพิวเตอร์ขนาดเล็ก ที่นำไปฝังไว้ในอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อเพิ่มความฉลาดของอุปกรณ์นั้นๆ ผ่านซอฟต์แวร์ควบคุมการทำงานที่แตกต่างจากระบบประมวลผลในคอมพิวเตอร์ สมองกลฝังตัวถูกใช้อย่างแพร่หลายในเครื่องใช้ไฟฟ้า ยานพาหนะ และอุปกรณ์สื่อสาร การที่สามารถนำไปฝังไว้ในอุปกรณ์เหล่านี้นี่เอง ทำให้มีชื่อเรียกว่า สมองกลฝังตัว ค่ะ เรามาดูองค์ประกอบต่างๆของบอร์ด kidbright กันนะคะว่ามีอะไรบ้าง อ่ะ มาดูตัวแรกเลย อันนี้นะคะ สองอันนี้คือปุ่มกดนะคะ จะทำหน้าที่เป็นสวิตช์เนาะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็น Push Button Switch ก็คือกดติดปล่อยดับนะคะ จะเห็นมีสองตัว ตัวต่อไปเล็กๆ เป็นปุ่มกดเหมือนกัน เราเรียกว่าปุ่ม รีเซ็ตนะคะ ใช้สำหรับที่เรารีเซ็ตโปรแกรม อย่างเช่นสมมุติเราเขียนโปรแกรมใหม่เข้าไปทับ โปรแกรมเก่าเราก็จะกดปุ่มรีเซ็ตเพื่อให้โปรแกรมใหม่ทำงาน ตัวต่อไปนะคะ นักเรียนเห็นตรงนี้นะ ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้ก็คืออ่าอุปกรณ์ควบคุมต่อ ยู เอส บี นะคะ นักเรียนอาจจะใช้เป็นหลอดไฟ ยู เอส บี มาต่อตรงนี้ก็ได้ ต่อไปกลมๆสีดำตรงนี้นะคะ คือลำโพง ชุด kidbright อะค่ะ ข้อดีของมันก็คือ มันสามารถที่จะต่อเป็นลำโพงได้ในตัวเอง ลำดับต่อไปนะคะ อันนี้เนาะ อันนี้คือตัวรับไฟเข้ามานะคะ เป็นแหล่งจ่ายไฟของบอร์ด ปกติแล้วบอร์ด kidbright ถ้าเราไม่ต่อไฟเข้ามามันจะทำงานไม่ได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวจ่ายไฟของมัน ลำดับต่อมาค่ะ อันนี้นักเรียนจะเห็นสัญลักษณ์รูปแสงใช่ไหมคะ มันคือเซ็นเซอร์วัดแสงนะคะ จะใช้วัดค่าแสงต่างๆ เราอาจจะเอามาทำเป็น ตัวเปิดปิดไฟอัตโนมัติโดยใช้แสงเป็นต้นค่ะ ลำดับต่อไป แผงนี้นะคะที่จะมีจุดสีแดงๆอยู่ เราจะเห็นว่ามันจะมีขนาดใหญ่พอสมควรเลย คือตัว แอล อี ดี แสดงผลตัวบอร์ด kidbright มันสามารถแสดงผลเป็น แอล อี ดี ได้ในตัวเองเลย ลำดับต่อไป อันนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามันจะมีสัญลักษณ์รูปอุณหภูมิอยู่นะคะ มันคือเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ ทีนี้นอกจากเซ็นเซอร์ที่เขาให้มาในตัวบอร์ดสำเร็จรูปตัวนี้แล้วนะคะ มันมีเซ็นเซอร์อยู่ด้วยกันสองตัว แต่ทีนี้ถ้าเกิดนักเรียนอยากต่อเซ็นเซอร์เพิ่ม สมมุตินักเรียนอยากจะใช้เซ็นเซอร์ ตรวจจับการเคลื่อนที่ เซ็นเซอร์ ตัวที่เป็นเซ็นเซอร์ตัวอื่น นักเรียนสามารถต่อเพิ่มได้โดยนะทั้งหมดนะคะ สี่ Input ด้วยกันนี่นะคะ อันนี้คือ Input ที่เราสามารถต่อเซ็นเซอร์เพิ่มได้ อันนี้นะคะ โดยเขาจะเขียนบอกว่า ห้า โวลต์ in หนึ่ง in สอง in สาม in สี่ อันนี้คือเราสามารถต่อเซ็นเซอร์เพิ่มเติมได้นะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งเขาเขียนว่า out เนาะ out มีสองตัว output output คือตัวที่เราจะต่อออกไปเป็นตัว control output ของเรา เราอาจจะต่อเป็นพัดลม อาจจะต่อเป็นตัวมอเตอร์ต่างๆ ที่เราจะเอาไว้ control นะคะ เราก็สามารถต่อได้เนาะ โดยมีจำกัดต่อเพิ่มได้อีกสองตัว อันนี้คือลักษณะของบอร์ด kidbright นะคะภาระงานในสัปดาห์นี้ให้นักเรียนสรุปความรู้ในคลิปนี้นะคะ ลงในกระดาษ เอ สี่ โดยที่ในกระดาษแผ่นนี้จะต้องมีรูปบอร์ด kidbright ด้วยนะคะ นักเรียนจะปริ้นหรือจะวาดก็ได้ จากนั้นระบายสีให้สวยงามแล้วถ่ายรูปส่งครูใน Google Classroom นะคะ